สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Everything Art นะครับ ในช่วง Everything Talk นะครับ ผมเปิดช่วงใหม่เลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันมีเรื่องอยากคุยสัพเพเหระเยอะเนาะ มันตั้งเป็นอีก playlist หนึ่งไปเลย Everything Talk นะครับ วันนี้ที่เราคุยกันมันเป็นวันที่ 17 นะครับ มีนาคมนะ สถานการณ์โควิดสำหรับคนอำเภอชายขอบอย่างผมเนี่ยที่อยู่แถวอำนาจเจริญเนี่ยก็เริ่มตื่นตระหนกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยสาธารณสุขเนี่ยประกาศมาแล้วว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 177 คน เพิ่มมา 60 กว่าคนอะภายในวันละ 30 คน 2 ครั้ง 2 ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อวานเพิ่ม 30 วันนี้เพิ่ม 30 เป็น 177 นะครับ ซึ่งสถานการณ์ถามว่ามันแย่ไหมในไทยเนี่ยก็ไม่ถึงกับแย่นะไม่แย่เหมือนเมืองนอก ไม่เหมือนฝรั่งที่ตอนนี้อเมริกานี่คือหนักแล้วนะหนักมากถึงขนาดต้องออกประกาศเตือนเยอะแยะสารพัดเลย อังกฤษนี่ยอมแพ้แล้วครับ ยกธงขาวว่าถ้าใครแก่แล้วไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะครับรอหายเองไม่ก็ตายเลยนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะอังกฤษประกาศประมาณนั้นนะครับ สรุปง่ายๆในการประกาศของอังกฤษนะแล้วก็ประเทศอื่นเนี่ยก็มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการติดต่อระหว่างประชากรในประเทศเองด้วยแล้วนะ ก็ถือว่าหนักนะครับสำหรับเราคนไทยตอนนี้อย่างเมืองชายขอบผมเนี่ยตอนนี้ของหายากนะ ผมไม่แน่ใจว่าอำเภอผมเนี่ยเขากักตุนเองหรือว่าเขาไปมีคนอื่นมาซื้อนะครับ อย่างเช่นวันก่อนผมได้แอลกอฮอล์เจลล้างมือมานะครับ1แกลลอน1ลิตร แต่ผมหาขวดสเปรย์เล็กๆไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย หมดทั้งอำเภอ 4-5 ร้านที่เคยขายหมดเลยนะครับ ต้องไปจองไว้ต้องไปแย่งกันเลยนะครับสำหรับเอามาแบ่งนะครับ ให้ลูกสาวไปฉีดมือใช้นะครับ เวลาเขาไปอยู่ที่ร้านขายน้ำชาที่กับแม่เขานะก็มาเข้าเรื่องเลยนะ วันนี้เราจะคุยกันก็มีตอนนี้สถานการณ์โควิดมัน 177 คนนะครับที่ไทยนะณวันนี้วันที่ 17 มีนานะครับ แล้วก็รัฐบาลประกาศแล้วว่าสงกรานต์ไม่หยุดแล้วนะไม่หยุดเนื่องจากกลัวการจัดงานรื่นเริงนะครับ การจับกลุ่มแล้วทำให้เชื้อมันแพร่นะครับ ตอนนี้ถ้าจะพูดกันตรงๆอ่ะเอาแบบแมนๆเลย เชื้อตอนนี้มันกองอยู่ที่กรุงเทพประมาณนั้นนะครับกรุงเทพเมืองใหญ่เนาะเพราะว่าเขามีฝรั่งเข้ามาเขามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมันต้องลงกรุงเทพก่อนอ่ะแล้วมันก็เที่ยวในกรุงเทพแล้วมันก็แพร่ไปต่อนะครับเพราะนั้นตอนนี้ดาราที่มีชื่อเสียงก็เริ่มติดเชื้อกันแล้วนะครับในไทย แต่มันก็เป็นอะไรที่รักษาหายได้ครับโดยเฉพาะดาราเขา active เขามีเงินเขามีความสามารถในการรักษาตัวเองอยู่แล้วนะครับอันนี้เราไม่ต้องห่วงเขามากนะครับดาราไม่มีปัญหาหรอก เราประชาชนเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะครับ ก็จะมีเรื่องเนี้ยก็คือ177รายละโอเคผ่านไปนะครับ เรื่องหน้ากากอนามัยตอนนี้ราคาลดลงนิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยจากเว็บ Shopee จากเว็บอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจากราคาประมาณ900 1,000อ่ะช่วงประมาณต้นมีนาปลายกุมภา900 1,000ตอนนี้เหลือ600 700โอเคน่าจะ drop ลงคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า จีนเนี่ยประกาศชัดเจนแล้วว่าเขาอ่ะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วคนป่วยเขาไม่เพิ่มแล้วพอเขาไม่เพิ่มอ่ะกำลังการผลิตหน้ากากของเขาอ่ะมันจะเยอะอยู่อาจจะมีนำเข้ากลับมาขายที่ไทยหรือว่ารับจากไทยไปน้อยลงอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเพราะปกติแล้วหน้ากากอนามัยเราเนี่ยส่งจีนเยอะคิดว่านะครับผมมั่วๆนะจากข่าวลือเขาบอกว่าเราส่งขายจีนตอนช่วงวิกฤตเยอะตอนที่จีนเขายังไม่ได้ผลิตยังตั้งโรงงานไม่ทันอะไรเนี่ยเราส่งจีนนะครับตอนนี้จีนเขาไม่รับแล้วเพราะนั้น มันก็น่าจะมีหน้ากากเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงหน้ากากที่นำเข้าจากจีนมาไทยนะครับอันเนี้ยสถานการณ์หน้ากากอาจจะราคาลดลงโอเคก็น่าจะได้นะยกเว้นว่ามันซื้อมาเก็งกันต่ออะไรเนี่ยครับแต่ก็ เดาๆผมเดาๆว่าลดลงเพราะว่าที่บ้านผมร้านยาเริ่มจะมีมาขายในราคา 2.50 บาทนะครับเริ่มปล่อยมาแล้วแล้วก็การตื่นตัวทั้งแรงกดดันนะครับสำหรับผู้กักตุนหน้ากากอะไรเนี่ยเขาจริงจังแล้วนะคุณจะมาขายแพงอะไรไม่ได้แล้วก็แจ้งจับอะไรเงี้ยนะครับก็โอเคผ่านไปเรื่องหน้ากากนะครับแล้วก็หน้ากากผ้าก็ใช้ได้จริงนะครับผ้าที่มีเส้นใยที่มันหนาหน่อยใช้ได้จริงคุณหมอเขาก็ออกมาพูดว่าประมาณว่าโอเคหน้ากากผ้าคุณไม่ป่วยคุณไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็จริงครับคุณไม่ป่วยคุณไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้ผมเห็นด้วยแต่ปัญหาคือไอ้โควิด -19 เนี่ยป่วยอยู่10 กว่าวันยังไม่แสดงอาการเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบเลยว่าใครป่วยไม่ป่วย แล้วก็คนที่เขาแพร่เชื้อเขาไม่ได้ตั้งใจจะแพร่เชื้อให้ใครอยู่แล้วแต่เขาไม่รู้ว่าเขาป่วยเหมือนกันนะครับเขาไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้ว แล้วเขาไปหายใจโดนคุณอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแพร่เชื้อเพราะฉะนั้นในมุมมองผมอะใส่ไปเถอะครับหน้ากากอะไรก็ใส่ แล้วยิ่งใส่ทุกคนได้ยิ่งดีนะครับใส่เลยทุกคนใส่หน้ากากเข้าหากันเลยนะครับใส่หน้ากากเข้าหากันเลยทุกคนอะใส่ไปเถอะนะครับไม่เป็นก็ใส่คุณใส่ผมใส่มันไม่ใช่ว่าผมรังเกียจคุณคุณรังเกียจผมผม save ตัวผมว่าผมไม่แพร่ให้คุณคุณก็ save ตัวคุณว่าคุณไม่แพร่ให้ผมเพราะฉะนั้นหน้ากากผ้าหน้ากากอะไรที่คุณสามารถหาได้ใส่เถอะครับใส่เถอะไม่เป็นไรในมุมมองผมอะใส่เถอะนะครับใครจะบอกว่าใส่หน้ากากแล้วสัมผัสเชื้อมาโดนหน้ากากมือคุณไปแตะหน้ากากแล้วเอามาเข้าปากเขาเลยผมถามคำเดียวเลยถ้าคุณไม่มีหน้ากากอะแล้วเชื้อมันลอยมาใส่อะแล้วมันไม่มีหน้ากากไปมันติดไหนอะมันก็ติดจมูกติดปากอะคุณไม่จับปากจะจมูกอะมันก็เหมือนเดิมในมุมมองผมนะบอกว่าใส่หน้ากากเดี๋ยวละอองมันปอลอยมาเกาะที่หน้ากากมือคุณไปจับของกินไม่ต่างหรอกคุณถ้ามันลอยมาจับหน้ากากได้คุณไม่มีหน้ากากมันก็ลอยมาจับปากคุณได้เพราะนั้นใส่เถอะนะครับใส่เถอะแล้วก็หมั่นล้างมืออย่างที่เขาบอกครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะว่ามึงเป็นช่างไฟมาพูดทำไมผมก็นอยนะผมมีลูกสาวผมก็นอยเหมือนกันเนี่ยผมลุ้นมากเลย เพราะโรงเรียนลูกสาวผมเพิ่งปิดเทอมอาทิตย์นี้อาทิตย์แรก ผมก็นอยมากกลัวลูกสาวติดเหมือนกันนะครับเพราะเราไม่ทราบว่าครอบครัวอื่นเขาไปเมืองนอกหรือรู้จักกับใครหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องหน้ากากใส่ได้ดีครับใส่ไปเหอะหาอะไรมาใส่ได้จะเอาผ้าบัฟมาคาดปากผมก็ไม่ว่านะผ้าบัฟอะใส่เถอะครับคุณไม่ต้องมองว่ามันกันได้ไม่ได้หรอกกันตัวเองไปแพร่คนอื่นให้เราตั้งมุมมองนี้ว่าเรากันตัวเราที่จะไปแพร่คนอื่นแล้วทุกคนมองว่าเราอาจจะเป็นแล้วเราจะไปแพร่คนอื่นแล้วเราระวังตัวเราเองโดยการไม่สัมผัสคนอื่นนะครับไม่หายใจรดคนอื่นไม่ใช่ของร่วมกับคนอื่น เราไม่ติดคนอื่นไม่พอนะถ้าเราเผลอเราดวงไม่ดีเราติดอ่ะเราก็จะไม่แพร่ให้คนอื่นนะครับถ้าเราระวังตัวเราเองคนอื่นก็จะไม่ติดจากเราแล้วถ้าทุกคนทำแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับโรคมันจะหายไปได้ง่ายง่ายมากๆครับเหมือนคนจีนเขาหายได้เพราะเขาคิดอย่างนี้เขากลัวตัวเขาเขากลัวคนอื่นกลัวตัวเองด้วยพอเรากลัวคนอื่นเราก็ไม่ใกล้คนอื่นคนอื่นก็ไม่ติดจากเราทั้งที่เราเป็นพาหะอย่างนี้ก็มีนะครับเรื่องหน้ากากผ่านไปนะผมต้องจดเป็น list ด้วยสงกรานต์ผ่านแล้วเรื่องแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแอลกอฮอล์ล้างมือตอนนี้ราคาลงนะผมจำได้ว่าต้นกุมภาผมเคยแซวๆเล่นๆกับพี่เขาแอลกอฮอล์ 95% สำหรับทำเจลอ่ะกระปุกละประมาณ100 กว่าบาทนะครับ120 130 บาทตอนนั้นยังไม่ซื้อเลยผมยังไม่รู้สึกซื้อผมไม่คิดว่าต่างจังหวัดอำเภอเล็กๆแบบผมอ่ะมันจะ panic กันขนาดนี้คือกลัวขนาดนี้เพราะว่าเราไม่มีเรื่องเกี่ยวกับผีน้อยอ่ะที่เขาบอกว่ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงแล้วกลับมาแล้วเป็นคนพื้นที่ภาคอีสาน คนที่จะออกมาต่างจังหวัดเพื่อกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ก่อนเพื่อรอสถานการณ์มันดีขึ้นเงี้ยผมไม่คิดว่ามันจะมีขนาดนั้นพอมันมีผมเริ่ม panic ผมเริ่มไปหาไม่มีครับ จากลิตรละประมาณ100กว่าบาท100ไม่เกิน150ตอนนี้ล่าสุดผมเจอแอลกอฮอล์ 95% สำหรับทำเจลอ่ะ1ลิตรอ่ะผมเจอ500-600 500-600สำหรับทำเจลยังไม่รวมตัวอื่นที่ไปทำเจลผสมนะครับขายกัน Lazada Shopee 500-600 เจอทำใจซื้อไม่ลงอะครับผมก็ซื้อไม่ลงนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่มีไม่เป็นไรแอลกอฮอล์70เขาบอกว่ามันฆ่าไม่ตายผมไม่รู้สิใส่แผลที่ไรแสบทุกทีเลยแอลกอฮอล์70ฆ่าไม่ตายขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่หลักๆก็คือเช็ดล้างมือให้สะอาดนะครับก่อนทานอาหารล้างนานๆหน่อยนิดนึงเชื้อโรคมันก็ไหลไปตามน้ำตามมือครับพยายามอย่าแคะขี้ฟันแคะขี้มูกแคะสีหูสีตาอะไรก็อย่าไปทำนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนค่อยทำอย่างนี้นะครับ เสื้อผ้าก็อย่าพยายามเอาขึ้นไปนอนเล่นบนที่นอนนะครับถึงบ้านก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทิ้งลงถังอะไรให้ดีซักเรียบร้อยให้ดีแล้วเปลี่ยนชุดใหม่นะครับเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้มันตายครับ ลงเครื่องซักผ้าตายแน่นอนปั่นปั่นปั่นถูๆไม่ตายก็บ้าแล้วเชื้อโรคขนาดนั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับเรื่องแอลกอฮอล์ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกลงแอลกอฮอล์เจลเพราะว่าตอนแรกมันโหพุ่งไป400-500เลยผม400-500ครับตอนนี้เหลือประมาณ300ลิตรละ300นี่คือ 92% ผมก็สั่งจองไป2แกลลอนแต่ว่าต้องรอ15วันคาดว่าร้านคงเอาออเดอร์เยอะๆแล้วค่อยไปสั่งวัตถุดิบมาทำทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น250 300ยังมีขายครับไม่ต้อง panic มากแต่อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงแล้วก็สถานการณ์ผมคิดว่าก็คงตอนนี้ไทยยังไม่ถึงขั้นระบาดจริงๆไม่อะผมว่ามันยังไม่ถึงขั้น แต่เมษาพฤษภาน่ากลัวถ้าคุมไม่อยู่แล้วมันคนติดเยอะขึ้นอ่ะโอกาสมันติดมันก็ต้องติดเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องอีกเรื่องนึงคือเขาบอกว่ามันเหมือนหวัดธรรมดาผมแปลกใจอยู่อย่างนึงนะ มันมีข่าวใช่ไหมครับที่สนามมวยที่ว่าเซียนมวยเขาไปเจอกันในสนามมวยแล้วติดกันอ่ะตอนนี้ก็ติด 20-30 คน คือถ้าหวัดธรรมดาผมไม่แน่ใจหวัดธรรมดาเนี่ยไม่ไอจามสัมผัสกันมันติดด้วยเหรอคือผมเข้าใจว่าตอนนั้นอ่ะเซียนมวยทุกท่านไม่น่าจะเป็นหวัดนะไม่มีอารมณ์แบบเป็นหวัดไอแบบ แค่คัดจมูกอะไรไม่น่ามีอ่ะผมว่าไม่น่ามีนะในมุมมองผมว่าไม่น่ามีแล้วอย่างนี้ก็แปลว่าเขากินน้ำแก้วเดียวกันเหรอถึงติดใช่ไหมครับ ผู้ชายคุยกันผมไม่ค่อยเห็นแบบอยู่ใกล้กันมากนะ แบบคอเคลียร์กันมันไม่ค่อยอ่ะผู้ชายไม่ใช่อ่ะยืนคุยกันก็น่าจะระยะประมาณศอกหนึ่งอ่ะเวลาเราคุยกับใครมันต้องมีระยะห่างไหมประมาณศอกเนาะประมาณศอกหนึ่งเนี้ย ฝ่ามือยืดแขนหนึ่งศอกหนึ่งเราคุยกันประมาณเนี้ยมันไม่ใช่ไป สนิทชิดเชื้อแนบชิดหูอะไรหายใจรดกันหืนหันนั้นไม่น่าใช่ก็ตอน นั่นเป็นเรื่องที่แปลกนะเป็นเรื่องที่ผมแปลกใจมากว่าทำไมเขาติดกันได้เยอะขนาดนั้นนะครับจริงๆจริงๆแล้วน่าสงสัยกันก็แปลว่าความแข็งแรงของเชื้อไวรัสมันอ่ะ ผมว่ามันไม่น่าจะธรรมดา อาจจะถึงอารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องไออ่ะคุณไม่ต้องไอไม่ต้องพ่นน้ำลายออกมาด้วยซ้ำอ่ะคุณพูดธรรมดาละอองน้ำลายนิดเดียวอะไรเงี้ยคุณหายใจอะไรเงี้ยลมหายใจคุณก็มีไวรัสผมกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาคุยกับใครก็เว้นระยะห่างนิดนึงนะครับ อารมณ์ประมาณว่าเขาหายใจไม่ลดเราเราหายใจไม่ลดเขาอะเพื่อความปลอดภัยนะครับเนี่ยเป็นช่างไฟยังมาพูดเรื่องนี่ยังกับเป็นหมอแต่ผมแพนิคจริงๆนะผมก็เครียดผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เรื่องการระวังตัวเนาะคุยกันไปแล้วเนาะ คราวนี้ก็มันมีประกันนะครับเรื่องประกันโควิดเนี่ยน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่ามันมีกระแสมาแล้วแหละตั้งแต่ต้นเดือนแต่มันเพิ่งมาบูมตอนช่วงอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนะครับเรื่องประกันแพนี่เรื่องประกันโควิดเนี่ยมันมีเบี้ยตั้งแต่99 บาทแล้วก็299 499 999 พันอะไรมีหมดเลยนะครับหรือใครมีประกันหลักซื้อเสริมก็มีซึ่งผมไปอ่านแล้วมันแยกอยู่2อย่างประกันโควิดเนี่ยมันแยกอยู่2อย่างอย่างแรกมันไม่ค่อยมาพร้อมกันอย่างแรกคือ1ตรวจเจอได้เงินเลยคุณรักษาไหนก็ช่างคุณตรวจเจอเป็นผลเป็นบวกนะครับ ได้เงินเลยโอเคเนี่ยประกันแบบที่1ประกันแบบที่2ตรวจเจอยังไม่ได้เงิน คุณต้องเข้ารับการรักษาเอาบิลการรักษานั้นมาเบิกตามจริง มันมี2แยก2อย่างนะแยก2อย่าง คราวนี้ในมุมมองผมเนี่ยเป็นผมนะผมเลือกแล้วเนี่ยผมซื้อแล้วผมถึงกล้ามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับผมซื้อแล้วแต่ขออนุญาตไม่พูดเกี่ยวกับ บริษัทเนาะ เดี๋ยวเขาหาว่าชักจูงเดี๋ยวตำรวจจับก็ผมซื้อแล้วของค่ายหนึ่ง ของค่ายหนึ่งนะครับผมเลือกแบบตรวจเจอแล้วเคลมเงินเลย เนื่องจากหนึ่งในความคิดผมอะถ้าผมจะโดนอย่างผมคนบ้านนอกแบบผมเนี่ยถ้าผมจะโดนนะผมคิดว่าผมมันคงหนักอะโรงพยาบาลคงเต็มอะเอาอย่างน้อยถ้าผมตรวจเจอผมเอาเงินมาก่อนแล้วตอนนั้นโรงพยาบาลเอกชนอาจจะเปิดรับว่าโอเคผมรับผมเตรียมที่ไว้สำหรับลูกค้าที่จะมารักษาแล้วนะอะไรเงี้ยสำหรับโควิดอะไรเงี้ยผมก็จะมีเงินก้อนหนึ่งสมมติของอย่างวงเงินประกันของผมเนี่ย100,000ผมก็เคลมผมไม่มีเงิน100,000ไปโรงพยาบาลเอกชนหรือเลือกโรงพยาบาลที่เขาว่างอยู่อ่ะข้อดีใช่ไหมครับผมสามารถมีเงิน100,000 บาทในมือเนี่ย แล้ววิ่งหาโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวเองเป็นเงินก้นถุง100,000 บาทไม่ว่าจะรัฐไม่ว่าจะเอกชนผมวิ่งแล้วนี่คือในมุมมองผมนะอีกสำหรับท่านหนึ่งที่ซื้อแบบที่2ที่เราคุยกันคือตรวจเจอยังไม่ได้เงินแต่คุณต้องหาที่รักษาให้ได้ก่อนเนี่ยปัญหาใหญ่ คุณต้องหาที่รักษาให้ได้แล้วคุณต้องรักษาแล้วคุณต้องมีบิลแล้วคุณเบิกได้แค่ตามบิลที่คุณรักษาซึ่งผมว่าไม่โอเคเท่าแบบที่หนึ่งที่ถ้าตรวจปั๊บแล้วเจอเลยได้ตังค์เลยแล้วหาที่รักษาตัวเองดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นฝากให้คิดนะเป็นมุมมองคิดนิดนึงว่าแล้วแต่เพื่อนนะครับเลือกแผนไหนไม่ต่างกันนะ1กับ2แต่ผมมาเลือก1ถ้าผมดวงซวยติดผมเอาเงินเลยแล้ววิ่งหาที่รักษาเดินเรื่องทำอะไรหาที่รักษาก็ได้แต่อย่างน้อยมีเงินก้นถุงละ100,000 วงเงิน ของผมเนี่ยวงเงินประกันรักษา100,000เนี่ยก็คือถ้าตรวจเป็นโควิดคุณได้100,000ผมทำไปแล้วนะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์นะครับข้อมูลแต่ละประกันไว้ข้างล่างนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเพื่อนไปเลือกเลยนะครับผมพยายามหาแล้ววันนี้ผมหามาก่อนผมจะเลือกบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยผมพยายามหามาแล้วอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ช่องเรานี่นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองอ่านลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเอาแบบไหนตรวจเจอได้เงินเลยหรือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันนอนโรงพยาบาลแล้วฉันค่อยๆเบิกทีละอย่างทีละอย่างจนกว่าฉันจะหายนะครับเรียบร้อยเนาะสำหรับเรื่องประกันโควิดนะครับ อ๋อเรื่องสุดท้ายฟ้าทลายโจรครับสมุนไพรไทยก็ดีครับดีตอนนี้ที่ผมรอเรื่องนี้คือสาธารณสุขนะครับคุณหมอหรือสาธารณสุขออกมาบอกแล้วว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยมีเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยในเรื่องการเป็นหวัดแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละแล้วเขาบอกว่าการทานฟ้าทลายโจรเหมือนทานเป็นยาบำรุงนะครับมันก็มีโอกาสทำให้ภูมิต้านทานเราดีกว่าคนที่ไม่ทานย้ำนะครับไม่ใช่ยารักษาไม่ใช่ติดแล้วกินแล้วหายแต่คือมันเหมือนกับศาสตร์จีนศาสตร์ฝั่งเอเชียเราที่เราจะเน้นที่การป้องกันก่อนไม่ใช่เป็นแล้วรักษานะครับก็คือเป็นสมุนไพรครับกินแล้วก็รักษาสภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็หาซื้อมาทานได้นะครับแต่รู้สึกไปอ่านหน่อยนะฟ้าทะลายโจรนี่ก็มีข้อเสียนะครับถ้าทานเกินไปเหมือนมันจะมีธาตุเหล็กธาตุอะไรไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะผมไม่กล้าฟันธงแต่ไปอ่านดีๆนะทานมากเกินไปก็ไม่ดีนะฟ้าทะลายโจรเหมือนมันมีสรรพคุณที่เป็นส่วนหนึ่งที่มันจะทำให้ร่างกายเกินสมดุลนะครับเพราะฉะนั้นต้องทานให้มันแค่พอดีก็ครบแล้วเนาะวันนี้ที่เราคุยกันเรื่องอัปเดตสถานการณ์โควิดสำหรับช่วงนะครับ Everything Talk นะครับช่วงสัพเพเหระบ้าบอคอเทคสำหรับช่องนะครับที่อยากคุยที่จริงผมมีเรื่องอยากคุยมากเป็นคนชอบพูดนะครับก็ถ้ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะย้ำคำนี้เสมอช่องเราอ่ะเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับผมไม่ได้เก่งอะไรเลยผมก็อ่านมาก็มาคุยกับเพื่อนนะครับผิดถูกเพื่อนก็คอมเมนต์ด่าคอมเมนต์ติได้เลยข้างล่างนะครับแล้วก็คุยกันอะไรที่ผมพูดผิดไปคุณคอมเมนต์ได้ผมก็ยอมรับโอเคขอบคุณผมจะได้รู้นะครับอะไรที่คุณไม่รู้แล้วผมพูดไปคุณก็จะเอ้ยเรื่องนี้เรายังไม่ได้สนใจเราลืมคิดไปมันก็เป็นประโยชน์นะครับเหมือนเราแชร์กันนะครับเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันแห่งการแชร์กันนะเราไม่ได้แบ่งว่าใครถูกผิดเราแค่แชร์กันข้อมูลมันมีผิดพลาดแล้วก็มีถูกเสมอนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ยืนคุยกับใครให้มันห่างสักแขนนึงอะนะอย่าให้มันหายใจรดต้นคอเรานะครับใส่แมสผ้าแมสอะไรใส่ไปเลยครับ เราไม่เป็นก็ใส่เผื่อเราโชคร้ายเป็นเราไม่รู้จะได้ไม่แพร่คนอื่นนะครับทุกคนใส่แมสผ้าเชื่อผมดิเดี๋ยวโรคนี้มันก็หายจากโลกไปเองนะครับทุกคนใส่แมสผ้าทุกคนระวังทุกคนล้างมือเชื้อโรคมันจะไปไหนครับมันไม่มีที่อยู่มันก็ตายเชื้อโรคไม่มีพาเชื้อโรคไม่มีพาหะไม่มี host อ่ะมันก็ไม่รอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ